สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็น GX140 นะครับ5แรงเพลาทดนะครับ มือสองญี่ปุ่นนะครับส่วนปั๊มเป็นปั๊มโยชิ3สูบนะครับ มันพาน้ำเข้ามันทำมา4 หนนะพี่แต่ปั๊มแรงมากพี่ ครับ ปั๊มแรงใช้ได้เลยนะครับปั๊มไม่มีแกะซ่อมอะไรทั้งสิ้นนะครับยังดีอยู่นะครับเครื่อง5แรงเพลาทดนะครับฮอนด้านะครับหายากนะครับตัวนี้ ดูความแรงครับพี่ ครับ ด้ามพ่นไม่เกี่ยวนะพี่รูด้ามพ่นเป็นรู2 มิลนะพี่รูใหญ่ ถ้ารูเล็กก็จะแจ๋วเลยนะครับ ครับเนียนนะครับ เครื่องมาเดิมๆนะครับล้างให้แล้วนะครับ ล้างระบบล้างระบบให้แล้วนะครับ ถ้าใดสนใจนำมาใช้งานได้เลยนะครับ โยชินะครับ แรงใช้ได้เลยนะครับ เลยยอดนะครับ